เอาคนละสี่ตัว
ใช่
หลับตาเลือก หลับตามึงเอามึงมึงหลับตาก่อน
มาโอเค
เลือก เลือกอันไหนตัวนั้นไม่มีการแลก
ขอให้ได้สีชมพู
สีชมพู ตัวอะไรสีชมพู
อัน
อะตากูนะ
อยากได้ตัวนี้ นี่ไงที่มีกบ
แกะ
นี่เหรอ
แกะไปเลยไม่ต้องใช้บัตรอะไรทั้งนั้นนะ
แค่อุ้ยแค่ยากมากแค่ถูกปะเนี่ย
เอามันเห็นแล้วว่า เดี๋ยวนะ
เอ้ยไม่เห็นสิอุ้ยเหมือนฉันจะได้ตัวที่ฉันอยากได้เลยอ่ะ
ไปมึงยังไม่ทันจับเลยอ่ะเดี๋ยวฉีกก่อนฉีกก่อน
เอาแม่ฉีกก่อนหรือว่าฉีกของเราอุ้ยฉันเห็นแล้วของแม่อ่ะ
เดี๋ยวนะ เอาเหรอ จับหนึ่ง
อ๋อ
สองสามปุ๊บ
อุ้ย
อุ้ยได้สโนไวท์อุ้ยอุ้ยตอนแหลมมากมึงได้แอเรียล
เอเรียล
ดูดิ
เอเรียล
อุ้ยแอเรียลน่ารักมากเลย นี่
นี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้
มา
เอ้าน้องตั้งไม่ได้หรอ
อุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยมีมีมีการ์ดด้วยมึงมันมีการ์ด
มันมีฐานไหม
การ์ดน่ารักมาก การ์ดน้องสโนไวท์แล้วก็มีกวางน้อย อันนี้กวางหรือหมาจิ้งจอกอะ
อุ้ยน้องมีปลาอยู่ให้ในนี้ด้วย
แกะก่อน แกะ
อ๋อ น้องมีการ์ดนี่
นี่
นี่
น้องมาด้วยกันน่ารักมากตัง
อุ้ยแกะยากเอาให้แกะอันเนี้ย
แกะดี โชว์ดี
มันมีปลานีโม่
เออ นั่นแหละ
แกะยากมาก
มา ได้ไหม
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
มีการ์ดวางการ์ดไว้ก่อนอุ้งมันน่ารักอยู่นะอุ้งได้แอเรียลอะตอแหลมาก
ปลาแล้วว่า นี่ไงมีปลา
แล้วปลาตัวเท่า
แล้วปลาคืออยู่ตรงไหน
กระจ่องหนอง เอาไปข้างๆ
อืมเอาน้องมาตรงนี้ละ อ่ะต่อไปแม่ก่อน
ทีมงานหลังกล้องถอนหายใจอ่ะ อันนี้คืออยากได้ดูก่อนนะ
แต่ฉันอยากได้ตัวนี้
จัสมิน อยากได้จัสมิน จัสมิน
อ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเห็นไอ้นี่ เห็นอ c เซสซอรี่แล้วมันจะรู้
นี่
เดี๋ยวก่อน
หุย
อุ๊ย อะไรร่วงเธอได้
หุยการหล่นแล้วอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็น
หนึ่ง
อะอยากได้จัสมิน อยากได้จัสมิน
หนึ่ง
หนึ่งสองสามอุ้ยได้จัสมิน
สองสาม
จัสมิน
อุ้ยได้จัสมินจริงด้วย อุ้ยแล้วแบบการ์ดบูบี้มากเลยจุดจัสมินมีอะไรแถมไหมเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ อุ้ยของฉันมี
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ที่อยู่ในตะเกียงไง
อ๋อ เป็นควันออกจากปาก
ใช่
ปากกา แล้วอันกระจึ๋งหนึ่ง
อ่ะ
น่ารักจังเลย
อะไร มู่หลานไม่มีในในไอ้นี่นะ
นี่ อันนี้มากระจ่องนึงแล้วเสียบอะไรมา
มีหรือเปล่า
แล้วก็เสียบเข้านี้
เฮ้ย แม็ก
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช
ตัว่นี
มันมีอยู่แล้้ว
secret อะไรล่ะ
ตกใจ
ไม่ใช่
แต่ฉันว่า
ของแม็กมีแต่หัวโตๆอะ
อุ๊ย
ทีมงานหลังบ้านคะ
อย่าบูลลี่ค่ะ
อันนี้คือตัวเล็ก
ก็ตามสายไง
อ่ะมึงหยิบก่อนมึงหยิบพนมมือทำไม
แล้วแบบให้มันได้ไง เฮ้ย เหมือนน้องอยู่ตรงนี้
เอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้ ต่อไปอยากเอาอะไรอะขาดอะไรอะซินเดอเรลล่าก็ได้อะซินเดอเรลล่าอยากได้ซินเดอเรลล่า ไม่ต้องอธิษฐานเนาะ
แก่เร็วมาก
เดี๋ยวระวังของ
การมันอยู่ข้างบนน่ะแป๊บนึงนะ
ไม่ฉันกลัว accessory มันโผล่มาแล้วมันรู้เลยไง
ไม่อยู่แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
นะ มึงอย่าพึ่งเปิดก่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่าเพิ่งเปิด แม่ต้องสับดี อุ้ยแป๊บนึงนะ
อีเปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อน
อุ้ยแม็กเห็นหัวแล้วว่า
เห็นหัวแล้ว หัวเหลือง
อุ้ยได้ซินเดอเรลล่าจริงๆด้วย
อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ คือคือใครอ่ะคนนั้นอ่ะ
เบลเหรอ
อ๋อเบล เบลเบล
เบล
เบลเหรอ
ใช่
ใช่เบล
ไหนดูดิดูดิ
ใช่ได้เบล
Jasmine Snow White Ariel มู่หลานแล้วก็เบ
หุย ได้สมพรปากสองตัว
ล
ยังไม่ซ้ำเลยนะ
แล้วอะ
เออ แล้วก็ได้ซินเดอเรลล่า
อุ้ยมีรองเท้าแก้วด้วยรองเท้าแก้วน่ารองเท้าแก้วนิดนึง
ไหน อยากใส่อ่ะ
รองเท้าแก้วอันนิดนึง
ตีน้องเท่าเม็ดถั่วเลยอะ
แล้วทำไมเบลคอหักอ่ะ
เอ้ย
ฮะ
มันคอหักไง
ไม่ใช่
น้องแงกหัว
ค่อนข้างที่จะแบบ แย้งหัว
เดี๋ยวนะ
น้องแงกหัว
กูได้อะไรแบบ
แล้วรองเท้ารองเท้าเบลรองเท้าไว้ตรงไหนอะอ๋อไว้ในมือ
ก็ซินเดอเรลล่าไงรองเท้า
น่ารักมาก
นี่เหรอ
ใช่
ถือเหรอ
ใช่แบบนั้นแหละ
มึงสลับกล่องสลับกล่องนั้นอะ
อุ้ยได้ได้ที่อยากตัวอยากได้แล้วอะ
สลับกล่องสิ
น่ารักมาก เอาเหลือ
เฮ้ยกูเอาอันนี้
เนาะ
ว้ายจัดมิน
เหลือเร็ว อยากได้อะไร เหลือเหลืออะไรบ้าง
แม่ แม่จะเอาไหน
มันเหลืออะไรอ่ะ
แม่เอาก่อนเลย
มันอุ้ยมันเหลือสามตัวปะมันเหลือตัวเนี้ย
ใช่
ตัวอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
ตัวดิสนีย์
เอลซ่ายังไม่ออก
อ่ะตัวที่
เออ
ตัวที่มีแมวอ่ะมีคือไม่รู้ตัวอะไรอ่ะอ่านะนี่แหละ
อุ้ย อยู่นี่ ตัวที่มีแมวอะ
มึงว่า secret คืออะไรอ่ะ
กบ
ไม่รู้นะ
ตัวที่มีแมวคือเจ้าหญิงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเนี่ย
ไม่รู้
ดูดิ
ไว้
อุ้ย
ไว้
มือนึงนะ
กูเห็นกูเห็นตัวเขียวเขียวๆกูเห็นตัวเขียวเขียวๆ
มึงทำไมของกูอ c เซสซอรี่เยอะจังอ่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะ
เดี๋ยวรอกูก่อน
เรารู้
เออรอกูก่อนนะชีคนแรก หนึ่งอุ้ยทำไมมีถุงอ่ะ มีถุงอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ้ง
อุ้ย
อะไรอุ้ย
แมวว่ะตัวนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตัวแมวอุ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไอ้นี่ลาพันเซล
ราพันเซล
มึง
ตัวแมว
ตัวนี้
secret ไม่ออก
secret ไม่ออก
แมวสามตัวเลยอ่ะ
อุ้ยจะโอ้โหคุ้มได้แมวสามตัว
จริง น่ารัก แมวหรือหมี
มึงทำไมฉันได้แต่ตัวแบลๆอ่ะ
หมีหมีหมีไม่ใช่แมวหมีหมี
มันคือเจ้าหญิงอะไรอะตัวนั้นตัวเนี้ย
ไหนดูดิ
ผมยาวไง
ไม่ของเธอผมส้มอะของฉันคือไอ้นี่ไงลาพันเซล
ไหนดูดิ
ราพันเซล
ของเธอคือตัวอะไรอะ
เฮ้ยฉันอยากได้ตัวเนี้ยเฮ้ยเธอได้เหรอ
อุ๊ย อันนี้คุ้น
เอล
อืม
ๆเหมือน
เธอ
ซ่าไม่ออก
เหมือนไอ้นี่
ได้กบไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
แก
เออเจ้าหญิงที่ยิงธนูได้อ่ะ
มันน่ารักนะ
อยู่อยู่ในหนัง
อะไรคอนทาคอนทาอะไรปะ
เออ น่าจะใช่ นางน่ารักนะ
มีอันนี้หมีหรือแมวอ่ะ
หมี
หมี
หรอ
เนี่ย
อืม
มันคือลูกหมีนั่นน่ะ
เจ้าหญิงที่หัวฟูๆอ่ะ ส้มๆอ่ะ
เออ ไม่ไว้ข้างหลังเอาไว้ต
น่ารักมาก
จำชื่อไม่ได้
รงนี้ เอาไว้ต้องฆ่าเขา
เออว่ะ มันต้องไปข้าง
น่ารักมากแล้วเก็บปัดฝุ่นยังไงอะ
ไม่ซื้อตู้ไว้แล้ว
ซื้อตู้ไปแล้ว
ใช่ เอาเก็บไว้ในตู้
ๆ นี่
นี่นะขอ
ตอนแรกนึกว่าจะได้สีเออนึกว่าจะได้ secret ไม่ให้ดูการ์ดเลยเพราะการ์ดก็ปกติแหละ
คุยเอาน้องมาวางเรียงๆให้สวยๆ
เดี๋ยวนะ การ์ดอยู่ไหนก็ไม่รู้กูจกมั่วจกซั่วไปหมดแล้วน่ะ
นี่นี่ค่ะ
อ๋อการ์ดอยู่นี่
แล้วน้องอยู่ตรงไหน อ๋อ ไปอยู่ในมือ นี่ไง น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วสโนไวท์อันอันนี้มันไว้ตรงไหนอะ
สโนไวท์น่ารักมาก จริงกับเบลอะ
เนาะ
อ๋อสโนไวท์ต้องเอา อันนี้ไว้ข้างบน มันน้องจะลูบหัว
น้องกวาง
เนี่ย น่ารักอ่ะ
น่ารักมากดูสิ
มันไม่มีที่ตั้งเลย
แล้วอันนี้คือต้องเป็นสมุนอย่างนี้เหรอ
เออมัน
เออ
เอาอ๋อ
ไหน
มันต้อง
เอาไว้ข้าง
นี่นี่นี่หันหน้า หันหน้า หันหน้าอย่างนี้
เออ
ๆฮะ
อืม
เอากาวตาช้างติดกับเพื่อน
ไม่อันเนี้ยน้องยืดอยู่แบบนี้จ้า นี่น้องอยู่ตรงนี้จ้า
นี่ไง นี่แต่อย่าขยับ
น่ารัก
อันนี้อยู่อย่างนี้จ้า นี่อยู่อย่างนี้
ใช่
แกแต่เนี้ยน่ารักเนาะ
ราพันเซล
เหมือนฉันเลย
ฉันชอบ
อ่ะ
ฉันชอบเบลมากเลยอ่ะ ชอบเบลกับสโนไวเวอร์
ว้าย
ว้ายอ่ะก็คือหลับละ หลับละ
เออแต่ว่าฉันชอบจริงจังที่เวอร์ชั่นพระมากเลยอ่ะ ขอดูได้ปะแก ได้ไปบูชา
อ๋อเนี้ยเหรอ
เออ แล้วดูสิ
ว้ายน้องหน้าโขกเลยอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ มีลูกกระสุนจากยิง
เดี๋ยว
ให้มันออกไปเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยล้างออก
ซอมบี้ปะเนี่ย เออ
เดี๋ยวนะซินเดอเรลล่าถือรองเท้าไปทางไหนอะหัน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 ส้นออกทาง
เฮ้ยแม่แต่ว่าได้ครบเลยแต่ว่านี่ไม่ออก
ใช่ค่ะ secret
ทำไมไม่แม่ใส่สมุด
ไม่เดี๋ยวเราจะสั่งอีกกล่องหนึ่งไง
อ่ะกดเลย
มึงสั่งเลยเหรอ
ไม่ยังเนาะหาตู้ให้น้องก่อนตอนนี้ตู้ยังไม่มาเลย
นี่น่ารักมาก
แต่ของแม่แบบได้แต่ตัวหัวใหญ่ๆจริงๆเนาะ
ก็ดูหัวมันดิ
มึงแต่
แม่หัวแม่อลังการเลยปะคือทำผมแรงมากของฉันคือแบลสุด
หัวใหญ่มาก
เออเครื่องหัวแต่ละคนก็ใหญ่เหมือนกันนะเครื่องหัวในเครื่องหัวไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะแบลมากอะ
แต่ว่าหล่อนได้อ c เซสซอรี่เยอะนะ ดูดีได้ตั้งอะไรอะหมีสาม
จริงมี
ใช
ตัว
สามตั่ว
แล้วการ์ดอยู่ไหนมึงเอาการ์ดไปไหน
อยู่นี่จ้า
เออเก็บการ์ดมา
นี่จ้า
เก็บการ์ดไปทำไมอ่ะ
ก็เป็นเหมือนบัตรประชาชนน้องอะ
บัตรประชาชนเหรอ
เออ
ใช่ใบแรกเกิด
ใบแรกเกิดใบเกิดแล้วก็มี
ไม่เกิด
ใช่เนี่ยใบเขาเรียกว่าใบเกิด
ไม่เกิด
ใบเกิดนะ
นี่ไง ของแต่ละคน
โอ้ยเอาองค์พระชินจังเก็บก่อน
แต่มันใหญ่มากเลยเนาะ
ชินจังอะเหรอ
อืม
อืมตอนฉันนึกว่ามันจะเท่ากันมันไม่เท่ากัน
อืม
เสร็จแล้ว น่ารัก เดี๋ยวกล่องหน้ามาเปิดใหม่
ก็ รอ.